แท้เนาะ เบิ่งท่าทางแล้วบ่แม่นอยากให้คนมากอดบ่เนาะ
อย่าพายิ้มไปเลย นี่ท่าน ท่านเป็นผู้ใดถึงปิดหน้า ฟังคำบอกคำจามาส่งสีคุณคุณอยู่ เปิดหน้าออกมาดู เจ้าเป็นไผกันแท้เจ้าก็ว่าเป็นแล้ว เสียงคุณคุณ จะเป็นผู้ใดเปิดหน้าออกมาบ้างเนาะ
บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอก โอ้ยคันแม่น้องอยากรู้ อยากดูพี่ยังฉาฉาน ก็ต้องถอยไหมล่ะ
มาต้องเขามาที่หลัง
ถ้าต้องการบริรอ ผู้รอเราก็คืออาย
เข้ามาที่โย
ชัยโยใช่ตามหาน้อง ใจไม้ปอง อยากซ่อนบอน
หมายความว่าจังไหน
องค์ผู้ท่อนพโลแล้ว แต่ทางอาย ผัดคืนน้ำ ขึ้นหอดขึ้นหอด
คือว่าแนวนั้น
โอ้ ขึ้นหอดก็สิว่าขึ้นหอดตัวเนาะ
ถอยออกไปอย่าลวงลำพอคำพูดมันเครื่องหู
ขึ้นซื้อว่าอำมาตย์ชัยโยเดินหน้าอย่างเดียวไม่ถอยหลังเลย
พวกตัวทำลายสร้างบ่อายอย่ามาเบา
อย่าบอกสู้สู้ บาทเลยเนี่ย
แม่เอายังกินเขาจิตใจคนสามารถตัก
มื่อนี้กินก็ปิ้งสิ้นหมูหมดแล้ว
นึกว่ายังหอดพี่นี้แล้วยังบอกกู
เป้าก็วันปากลาย ทำให้เกิดโมโห ปากติโทนั่งสนมปากติโทนั่งสนมปากติโทนั่งสนมติคมขืนในมันแล หน้าหวานหวานเป็นสิ่งกับมักความรุนแรงอยู่บ่
บ้า ผู้ใดสิ
ย่านเต้ดินแอวแอว ย่านเต้ดินแอวแอวลับตาข้างใส โอ้ โอ้ นักดนตรีวงใจเกินร้อย โลกจิตคือหัวหน้าหมดทุกคนเลย
คือกันดีครับ
เขาทำงานเป็นทีมเว้ย
อาน้องหน้าตกใจ
อ๋อที่ตกใจเห็นหยัง
ไปอยู่ใส่นอนลูกหลา ให้คุณเจ้า ซอยพนา นี่นะ
อารมณ์ แม้เธอที่ห้องไป10 บาท20 บาทก็บ่มีผู้ใดมีปัญญามาซอยเหลือเธอได้
สวยแล้ว
ขึ้นซื้อบักไชโยแล้ว
แต่คุณ
มันอยากได้อย่างมันก็ต้องได้ทางดีๆยอมเป็นเมียเราสวันนี้ชีวิตของเจ้าก็จะได้มีแต่ความสุขมา บ่ต้องห่วงแบบตกใจแบบนี้ เดี๋ยวจะน้อยมันสิดีเองมันสิห้องอีกเสียงหนึ่ง ไม่ เฮ้ย เราบอกแล้ว หากบ่ต้องบ่อยากเจ็บตัว ยอมซะดีๆฮะ สิให้เป็นผัวบ่ แต่อยากเป็นผัวมาตอบมาดีๆลูก
เอามีผัวแล้ว
ว่าเจ้าผู้ใด ฮะ
หนาคือเจ้านี่ละ
มันมีกูหนาไงนี่จังคือจังตียุติ
ใหญ่ก็นี่อีกข้างล่างบ่
มา อนุนามีผัวแล้วก็เดี๋ยวนี้เรา
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะปล่อยแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ บอกดีๆบ่มักเติ้ลไหม
ไม่ชีวิตเราเนี่ย
บอกดีๆบ่
ปล่อยเราไปแล้วนะเรามา
เอาไป ไป มา บอกกันให้มันถือกันมา มีแห้งกับมีแห้งน้ำกันตัว กันได้เพียงนึงเราสิยามได้หรอ
มันใจแท้
ลองเบิ้ง เจ้าเสียวจังไหน ฮะ หรือเจ้าต้องการจะเห็นเราพาลูกทหารจับไว้เร็ว
สวยแล้วเนี่ย
จับกันนะปล่อยไป
มันผัว
ปากโอ้ เอาดีๆว่าชอบเป็นคนไหน
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
เอา เวิง มึงเห็นหนัง กูไม่ได้บอกมึงมากอดกู ไปมึงนะ
ปล่อย
จับไว้